สวัสดีค่ะ บทเรียนวันนี้สำคัญมากๆนะคะ คริสพาทุกคนมาดู 7 สิ่งที่ห้ามพูดกับฝรั่งเด็ดขาด ย้ำว่าเด็ดขาดนะคะ เพราะบางทีเวลาเราเรียนแค่ภาษาอังกฤษ ส่วนหนึ่งเราท่องเป็นคำๆแค่ความหมายอยู่แล้ว จริงๆภาษาอังกฤษมันไม่ใช่แค่ภาษา มันไม่ใช่แค่ไวยากรณ์ แต่มันรวมถึงทั้งภาษา ทั้งไวยากรณ์ ทั้งการสื่อสาร ทั้งการสนทนา ทั้งการนำภาษาเพื่อไปใช้ในวัตถุประสงค์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การขายของ การมีแฟน การมีครอบครัว หรือว่าการมีเพื่อน หรือการไปเที่ยวถูกไหมคะ นั่นคือการนำภาษาไปใช้ และที่สำคัญในการใช้ภาษาอังกฤษนั้น เรื่องของวัฒนธรรม สิ่งที่ควรพูด ไม่ควรพูดก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ ไม่งั้นเราดันไปพูดบางสิ่งที่มันอาจจะไม่เหมาะสม คุณมีปัญหาแน่นอน เชื่อฉัน เพราะว่าฉันเคยมาตลอดชีวิตฉัน แล้วก็ช่วงแรกๆที่ยังบ่เข้าใจวัฒนธรรมเขา มันก็ทำให้แบบบ่ได้มีผู้ใดอยากคุยกับเรา คุณเข้าใจที่ฉันพูดบ่ โอเคบ่ ดังนั้นไม่อยากให้พลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลย มาดูประโยคที่ห้ามพูดกับฝรั่งเด็ดขาดนะคะ โอเคไหม How are you doing? เป็นไงบ้างสบายดีกันหรือเปล่า ตอนนี้ที่อังกฤษก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ Cloudy today วันนี้ค่อนข้างที่จะมีเมฆหมอกเยอะที่ประเทศอังกฤษนะคะ จะมี 1 วันมีหลายฤดู มีทั้งแดดออกเมื่อเช้านี้ It was sunny this morning. Was sunny this morning คือเมื่อเช้านี้แดดออกจ้ามากเลยค่ะ 11 นาฬิกาปุ๊บ โอ้โห cloudy เลยคุณ คือเมฆหมอกมาฝนนี่น่าจะตกนะคะ ตอนนี้ก็คือพูดตรงว่าหนาวอะหนาวเลย ฉันงงมากชีวิตแม่ ฉันจะแต่งตัวจั่งใดเมื่อเช้านี้ ฉันก็เห็นว่าแดดออก ฉันก็เลยแบบเซ็กซี่ a little bit sexy วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเซ็กซี่นิดนึง เป็น see through หรืออื่นๆ ซึ่งหมู่สูก็บ่เห็นดอก แต่คราวนี้พอแบบตก 11 โมงเที่ยงปุ๊บ โอ้โห หนาวเลยนะ ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าแทบบ่ทัน ฉันกล้าพูดนะคะอ่ะ Let's get started เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ อันดับแรกก่อน สิ่งที่ห้ามถามเวลาที่เราเจอฝรั่งครั้งแรก ครั้งแรกเลยนะ อยากเป็นเพื่อนกับเขา อยากเป็นแฟนกับเขา อย่าเพิ่งไปถามเขาว่า How much do you earn? How much do you earn? How much do you earn? คุณหาเงินได้เท่าไหร่ เงินของคุณเนี่ยเท่าไหร่ที่คุณทำได้ต่อเดือน How much How much คือมากเท่าไหร่กี่บาท How much do you earn คือหาเงินมาได้มากแค่ไหน คือเงินเดือนของคุณน่ะมันเท่าไหร่ คือหาได้ต่อเดือนน่ะเท่าไหร่ เป็นต้น นิดหนึ่งออกเสียงนิดหนึ่งเพราะว่านักเรียนหนูจะชอบมาก คือเขาจะขอตลอดเลยนะว่าหนูจะถามเขาเสมอเลยเวลาเขามีสิทธิ์ที่อยากจะรู้สิ่งที่เขาควรที่จะรู้เวลาที่เป็นนักเรียนหนูนะคะ อยากรู้เรื่องอะไร หลักๆนะ นอกเหนือจากภาษาที่แทรกเข้ามาในทุกสิ่งแล้ว เขาอยากรู้วัฒนธรรมการใช้ภาษาอังกฤษ สิ่งที่ควรหรือไม่ควร หรือว่าวัฒนธรรมที่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง เพราะมีประโยชน์มากกว่าแค่เรียนคำศัพท์อย่างเดียวนะคะ ดังนั้นรู้ด้วยว่าวัฒนธรรมเขาเป็นยังไง อะไรควรหรือไม่ควรทำ อะไรที่ควรหรือไม่ควรพูดนะคะ แล้วคราวนี้รวมถึงการออกเสียงนะ How much จั่งซี้ คุณนิดหนึ่งคุณจะ how much you how much มันก็บ่ much จั่งซั้นนะคะ ฉันขออนุญาตนิดหนึ่ง วันนี้ก็อารมณ์บ่ค่อยดีเท่าไร อาจจะพุ่งปรี๊ดนะคะ ถูกหวยบ่ถูก เมื่อคืนอุตส่าห์สั่งย้านบ่ตื่น ก็ซื้อไปแล้ว โอ้ จะเอาเงินไหนมาจ่ายเขา ตอนนี้เครียดมากเลย นะคะ How much how much how much ราคาเท่าไร เท่าไรนั่นเอง แต่ว่าที่อังกฤษนะคะนิดหนึ่ง จะมีบางเมือง อย่างเช่น ถ้าเป็นลิเวอร์พูล How much how much how much how much มี เขาจะออกเสียงตัว U เป็นสระอุ ซึ่งมีในบางเมืองในอังกฤษนะคะ How much แต่ว่าออกเสียงกลางๆแล้วกันเป็น how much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  และอีกอันหนึ่งที่หนูเพิ่งสอนนักเรียนไปเมื่อวันพุธหนูจะมีไลฟ์สอนสดให้กับกลุ่มนักเรียนทุกๆวันพุธเนาะตลอด 5 เดือน มันจะมีอันหนึ่งที่หนูเพิ่งไป Newcastle I went to Newcastle to see some of my friends ไป Newcastle มาล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปเมาท์กับเพื่อนมา แล้วเพื่อนหนูพูดคำหนึ่งว่า เอ้ยเขา Geordie นะคะ ที่ Newcastle เขาจะพูดสำเนียง Geordie Geordie accent จะพูดในเฉพาะใน Newcastle เสร็จแล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าของเขาไม่ค่อย strong เท่าไร สำเนียงเขาที่เขาพูดไม่ค่อย strong ไม่ค่อยแรงเท่าไร แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่เขาพูดคำว่าเงิน ให้ทุกคนพิมพ์มาภาษาไทย หมู่สูคิดว่าคำว่าเงินมันออกเสียงจั่งใดเงินนะคะ MONEY ถูกไหมอะให้ทุกคนพิมพ์ภาษาไทยมา ถ้าคุณคิดว่าคำว่าเงินออกเสียงอย่างไร MONEY MONEY ลองเดาสิว่าจริงๆแล้วมันออกเสียงว่ายังไง จริงๆมันก็ออกเสียงว่า money money อันนี้คือสำเนียงกลางๆนะคะ money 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 แต่ว่า Geordie ล่าสุดฉันก็ตั้งใจฟังเขานะว่าเขาพูดอิหยังวะสักพัก money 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 ฉันถามหมู่สูจากใจจริง ถ้าหมู่สูไปได้ยินเองหมู่สูสิฟังเขาออกบ่ How much money do you earn? How much money do you earn? มันก็จะยากขึ้นแม่นบ่โอเคบ่แต่ให้เรารู้ไว้ เราแค่รู้นะบ่ต้องพูดตามเขานะคะ ออกเสียง money money จบเลย แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนหนูที่เป็น Geordie เขาพูด Geordie เขาจะแบบ money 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 how much money do you earn? How much do you earn? How much do you earn? หรือว่า How much money do you have? How much money do you have? คุณมีเงินเท่าไร How much money do you have? แต่ว่าออกกลางๆ How much money do you have? How much money do you have? How much money do you have? คุณมีเงินเท่าไรเอออย่างเงี้ย แต่สิ่งนี้หนูไม่แนะนำให้ถามนะคะ กรณีที่ เราไปเจอฝรั่งครั้งแรกบางทีเราอาจจะแบบเฮ้ยชอบคนนี้จริงๆ เราอยากเป็นแฟนกับเขาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกรุกล้ำมากเกินไปนึกออกใจเขาใจเราเนาะเราเพิ่งมาเดตกันสักวันวัน2วัน2-3ครั้งอย่างเงี้ย มาถามถึงเรื่องเงินเลยเป็นเราเราก็ feel uncomfortable. Feel uncomfortable means that เรารู้สึกไม่โอเค รู้สึกไม่ปลอดภัยไม่รู้สึกโอเคเลยกับคุยกับผู้หญิงคนเนี้ยทำไมจะต้องมาถามเรื่องเงินฉัน แต่ ฉันมีเทคนิค ฉันรู้ว่าเราอาจจะอยากรู้ว่าเออนี่หาเงินได้เท่าใดเฮ้ยทำงานเนี่ยดูเหมือนบางคนทำงานน้ำมัน my ex นะคะแฟนเก่าทำงานน้ำมันบางทีฉันก็อยากรู้ว่าเงินเท่าไรวะเขาบอกว่าคนทำงานน้ำมันมันรวยจริงๆเงินเท่าไรวะแต่ว่าหนูจะไม่ถาม How much do you earn? How much do you earn? โดยตรงนะคะ ใครอยากรู้บ้าง เลี่ยงทำยังไงได้บ้าง ถ้าเราอยากจะเลี่ยงอะว่าแบบเฮ้ยอยากรู้ว่าเงินเดือนเขาสูอยากรู้พิมพ์อยากรู้มา หรือผู้ใดบ่อยากรู้พิมพ์บ่อยากรู้มา เอางี้ก่อน บางคนบ่เกี่ยวกับชีวิตไงก็บ่อยากรู้แล้วกัน Crispy อะอยากรู้พิมพ์อยากรู้บ่อยากรู้พิมพ์บ่อยากรู้โอเคบ่นี่คือสิ่งหนึ่งที่ห้ามถามณตอนแรกที่เจอกันนะคะ How much do you earn? How much do you earn? หรืออีก ประโยคหนึ่งที่เขาพูดกันคือ How much money do you make? How much money do you make? Can you type it down, please? ไหนลองพิมพ์ได้ไหม How much money do you make? Make แปลว่าทำอะค่ะ How much money do you make? How much money do you make? คุณทำเงินได้มากแค่ไหน คุณหาเงินได้เท่าไรต่อเดือน เงินเดือนเท่าไร อันนี้คือความหมาย How much money do you make? อันนี้คือ เป็นประโยคที่ถูกต้อง แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้นะคะ บางทีเราเรียนรู้ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ โอเคไหมคะ หลายคนอยากรู้ ฉันก็ถามกันว่า What do you do for a living? นะคะ เวลาจะบอกว่าคุณทำงานอะไร ก่อนอื่นนะ มันเป็นหน้าที่ของเรา บางทีเราไม่ต้องขี้เกียจ research ถูกเปล่า ถามเขาว่า What do you do for a living? คุณทำงานอะไรในชีวิตประจำวันของคุณ ปกติแล้วทำงานอะไร เขาจะบอกมาว่าทำงานประเภทนี้ประเภทนี้ What company เออสมมุตินะ ทำงานบริษัทอะไรนะ แค่นี้ ความรู้เบื้องต้นแค่นี้สามารถไป research เอาได้ หรือบางทีนะคะ เหมือนกับ my ex นะคะ He works for an oil company เขาทำงานบริษัทน้ำมันใช่ไหมคะ คราวนี้หนูก็จะไม่ได้ถามเขาตั้งแต่แรกหรอกว่าเขาทำงานเท่าได้เท่าไร แต่ว่าบางที ก็บอกว่าทำไมคุณไม่ทำงานอย่างอื่นที่มันมีเวลามากกว่านี้ แล้วก็สามารถมีใช้ชีวิต ด้วยกันได้ เขาพูดกับหนูคำหนึ่งว่า It's the easiest way to make money. มันเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วที่จะทำเงินได้ แสดงว่าเออทำเงินได้เยอะ ไป search เลยไป Google มาเลยโอ้แม่งทำงานตำแหน่งนี้ใช่ไหมเออตำแหน่งนี้ โอ้โฮแม่เจ้า จบเลยชีวิตคุณบ่ต้องถามตรงๆ เพราะการที่ถามตรงๆ มันจะแสดงความเป็นตัวเองออกมาว่าเขาต้องการอะไรจากชีวิตเรา ดังนั้นเลี่ยง ถามตำแหน่ง ถามอาชีพทำงานจบเลยแล้วก็ไป Google เอาเองเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำงานมากขึ้นโอเคบ่อะ How much money do you make? That's right. The same as how much do you earn? How much do you earn? Exactly the same เหมือนกันเลยนะคะ อีกอันหนึ่งที่ห้ามถามแต่ว่าประเทศไทยชัดเจนมาก ประเทศไทยใช้เป็นเรื่องปกติคือ Have you gained weight? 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 โทษนะน้ำหนักขึ้นเปล่าเนี่ยคำว่า gain weight gain weight มันคือน้ำหนักขึ้น เป็นสิ่งที่ไม่ได้เลยแบบเรื่องราวเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ appearance appearance คือสิ่งที่เราเห็นชัดเจนนะคะ เห็นชัดเจนสิวขึ้น อ้วนขึ้น ผอมลง บางคนนะคะ เขามีปัญหาจริงๆคนจากต่างประเทศอะมีปัญหาเด็กคนไทยเหมือนกันเนาะที่มีปัญหาเรื่องว่า เรื่องน้ำหนัก ไม่ว่าจะอ้วนเกินไปคือมันลงไม่ได้จริงๆบางคนมันมีปัญหาด้านระบบร่างกายจริงๆหรือบางคนผอมพยายามเพิ่มน้ำหนักเหมือนกับน้องที่ Crispy สนิทมากๆนะเขาหล่อมากเลยแต่เขา he is just 17 years old เขา17เนาะเขาปรึกษาหนูว่าทำยังไงดีเพราะว่าหนูเป็นคนที่ออกกำลังกายประจำแล้วก็มีโคชด้านสุขภาพพลานามัยเรื่องของการกินอะไรเงี้ยซึ่งน้ำหนักหนูเพิ่งลงได้ประมาณ6โลตั้งแต่อยู่อังกฤษมาน้องก็เลยสนใจเพราะเขาเห็นหนูกินแบบว่า healthy ใช่ไหมคะเขาก็จะ How can I put on weight? เขาจะสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ยังไงเพราะว่าเขาผอมมากเขา17แต่หล่อมากโคตรหล่อเลยนะคะสูงด้วยนะคะสูงน่าจะประมาณ190แล้วหล่อมากแต่ว่าสูอย่ามาถามเด้อว่าขอ contact ได้บ่เดี๋ยวคุกนะสู under 18น่ะต่ำกว่า18อะบอกคุกนะคะคุกนะสูนะใจเย็นๆฉันก็เลยบอกเขาว่าเออเดี๋ยว I จะถาม my coach ให้โคชซึ่งเป็นคนที่ดูแลหนูเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยปรากฏว่าเออ17น่ะมันเด็กไปถ้าสัก20ขึ้นไปเดี๋ยวค่อยว่ากันเออเพราะว่ามันก็เรื่องระบบเผาผลาญอะไรเงี้ยดังนั้นถ้าเราจะไปถามเขาตรงๆว่า Have you lost weight? Have you lost weight? คำว่า Have you lost weight อันนี้คือตรงกันข้ามแปลว่าน้ำหนักคุณลงเปล่าเนี่ยลดน้ำหนักลงเปล่าเนี่ยดูผอมลงนะเขาจะเครียดทันทีแล้วเขาจะกังวลมากคนต่างประเทศนี่คือถ้ามีคนทักปุ๊บเขาจะเออเขาจะไม่อยากพูดกับเราอีกเลยเขาจะเดินหนีไปเลยเพราะว่าน้องอะหลายรอบแล้วที่แต่หนูไม่เคยพูดนะแต่ว่าคนอื่นที่ เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆของเขาที่มาแล้วแบบพูดไม่น่ารักอย่างเงี้ยเขาก็จะ disappear เขาก็จะหายตัวไปเลย อาจจะหายเข้าไปในห้องเพราะรู้สึกว่าไม่โอเคกับการสื่อสารกับคนแบบนี้ในการถาม เพราะมันเป็นสิ่งที่ฉันเครียดอยู่แล้ว แล้วมันมีสิ่งหนึ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังเรื่องของมารยาทในการใช้ภาษา ใครชอบหนูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ คนไม่ค่อยพูดกัน แต่ว่าคนจะเน้นเฉพาะเรื่องของคำศัพท์เรื่องของประโยคถูกเปล่าแต่จริงๆอะเรื่องของมารยาทในการใช้ภาษาหรือเรื่องของวัฒนธรรมสำคัญมากๆนะ มันมีครั้งหนึ่ง I said 10 years ago ประมาณ10ปีที่แล้ว หนูแพ้น้ำที่อังกฤษ คืออังกฤษอะมาอยู่ใหม่ๆอะค่ะ หนูแพ้น้ำมากเลยสิวขึ้นเดี๋ยววันหลังหนูจะโชว์ให้ดูว่าสิวขึ้นทุกรูขุมขนที่มีบนหน้า แล้วมันขี้เหร่มาก เป็นช่วงที่ไม่มีแฟนเลยตลอด1ปี เพราะว่าแบบแพ้น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูไปหาคุณป้าที่นิวคาสเซิล คุณป้าหนูเป็นอังกฤษนะ แล้วเขาไม่เคยถามหนูเลยทั้งๆที่หน้าหนูมันแย่มากเลยจริงๆ ทุกรูขุมขนคือสิวแล้วก็หน้าแดงหมดเลย หนูก็ <tsk> คุณป้าไม่เคยพูดเลยแม้แต่นิดหนึ่งหนูก็เลยตัดสินใจบอกคุณป้าว่านี่ฉันเครียดมากเลยหน้าฉันสิวขึ้นเต็มเลยไม่รู้จะทำยังไง คุณป้าก็เลย alright maybe the water อาจจะเป็นเพราะน้ำนั้นนี่เขาก็แนะนำนั่นนี่ พอหนูกลับไปไทยหนูแวะกลับไปไทยประมาณสัก1เดือนไปถึง โอ้โฮชาวบ้านมาถึงหมดเลย What's wrong with your skin? ผิวหนังเป็นอะไรเหรอ คือมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเออหนูก็เริ่มเครียดขึ้นแล้วหนูเลยรู้สึกว่าอยากออกจากวงนี้ทั้งๆที่อยู่อังกฤษมาตลอด1ปี อาจจะไม่เคยโดนถามเพราะหนูรักษามาทุกวิธีแล้วถูกเปล่าแต่หนูบอกได้เลยนะตั้งแต่อยู่อังกฤษมา ไม่เคยมีคนถามไม่ว่าจะเป็นอ้วนขึ้นหรือเปล่า สิวขึ้นหน้าเป็นอะไร เป็นกระอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีคนถามดังนั้น เรื่องของ appearance เรื่องของบางอย่างที่มันเกิดขึ้นที่คุณเห็นได้ชัดอะไม่ต้องทักนะคะ ไม่ทักห้ามทักนะ แล้วก็ หนูเชื่อว่ามันบ้านเรามันหนูว่าบ้านเราก็คนก็บ่น่าสิชอบนะคะ That's okay, that's okay. Sorry, because all my friends are outside. เพื่อนของหนูทุกคนอยู่ข้างนอก so doesn't matter. It's a bit cold today, so I let them in. หนูขอ2วินาทีหนูจะบอก them หนูจะบอก them ว่าเข้ามาได้เลย Come in, it's okay, don't worry. No, I tell them. Sorry, guys. Don't worry, just come in. No, not yet. Because all of them are outside and it's a bit cold. วันนี้หนาวมากนะคะ แล้วก็ทุกคนเห็นว่าหนูกำลังไลฟ์อยู่แล้วเขาไม่อยากที่จะเข้ามาเพื่อรบกวน เพราะเขาเกรงว่าจะเสียงดัง แต่ว่า I said it's okay because it's a bit cold outside. They can't just stay outside. เขาไม่สามารถอยู่ข้างนอกได้ So sorry, guys. อ่ะ let's get back to the lesson นะคะ ดังนั้นเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ appearance ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เห็นกับตาว่าอ้วนขึ้นสิวหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวโอเคไหมใครชอบเรื่องราวแบบนี้บ้างอยากให้หนูพูด เล่าเอาเรื่องเหล่านี้มาแชร์ให้ฟังเรื่องประสบการณ์ของชีวิตต่างแดนพิมพ์1มาให้หนูหรือใครบอกว่าเอาแค่ภาษาก็พอคริสพิมพ์2นะคะโอเคบอกอะอีกอันหนึ่งที่สามารถที่ห้ามพูดนะห้ามพูดคือมันเป็นเรื่องปกติมากบ้านเราหนูเคยเจอบ่อยเพราะหนูเคยอ้วนมาหนูเคยอวบมา เวลาเจอคนอวบใช่เปล่า แล้วเราจะรู้สึกว่าท้องเปล่าวะ เออ อย่างเงี้ย แล้วคนก็จะมักจะบอกว่า "Oh, congratulations, congratulations" มันคือยินดีด้วยนะ หนู long time ago, so 6 years ago, 6 years ago คือ 6 ปีที่แล้วนะ when I was in Bangkok อยู่ที่ Bangkok อยู่ที่กรุงเทพ my ex แฟนเก่าของ Crispy มาปุ๊บ เราก็ไปเดินตามแบบ เออ เราก็ชอบไปช็อปปิงหรืออะไรเงี้ย เราก็มีร้านประจำ แล้วเราก็อวบขึ้น เราก็พูดจริงๆว่า 3 kilos ประมาณ 3 กิโลใช่ไหมคะ คุณลุงคนหนึ่งที่เป็นร้านประจำบอกหนูว่า "Oh, congratulations, you're pregnant." โอ้ยินดีด้วยนะท้องแล้วนึกออกใครใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างแชร์ให้หนูฟังนิดหนึ่งจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ควรนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โหดร้ายมากกับชีวิตห้ามพูดเลยเด็ดขาดเขาจะน้ำหนักขึ้นเขาจะอ้วนขึ้นจะดูเหมือนท้องไม่ต้องทักไม่ต้อง congratulations ไม่ต้องเลี่ยงได้เลี่ยงห้ามพูดนะคะบางคนถาม Are you pregnant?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  โทษนะท้องเปล่าคุณท้องหรือเปล่า อันนี้ไม่ควรที่จะทักเลย มันเคยมีครั้งหนึ่งตอนที่ when I was in Thailand and I was with my friends ตอนที่อยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็เราอยู่ที่ wedding นะคะงานแต่งงานต่างๆ แล้วเพื่อนหนูอะมันอวบขึ้นแล้วมันนั่งข้างๆเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ผอมมากๆตากล้องบอกว่าน้องๆครับน้องคนที่ท้องอะครับขยับนิดหนึ่งเพื่อนหนูแบบโอ้หนูไม่ได้ท้องค่ะนึกออกเปล่าบางทีมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่เราจะพูดอะบางที point out ไปเลยว่าคนนี้ค่ะคนนั้นค่ะมันจะจบไม่ต้องถามว่า Are you pregnant? Are you pregnant? โทษนะท้องหรือเปล่าอันนี้ห้ามนะคะอันนี้เรื่องจริงนะอย่าเอาไปใช้นะ Are you pregnant? โทษนะท้องเปล่าอันนี้ห้ามพูดหรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เคย obvious มันอาจจะค่อนข้างจะชัดเจนบางทีเรายืนอยู่กับพี่สาวหรือน้องสาวเราแล้วเราบอกว่าพี่สาวหรือน้องสาวเรามันสวยกว่าเราเอออย่างเช่นพี่หนูมันก็ดูดีกว่าหนูจริงๆมันหน้าเด็กกว่าหนูแล้วมันก็ตัวเล็กใช่ไหมผอมกว่าหนูเยอะอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กแล้วดูดีอย่างเงี้ยบางทีคนโอ้ดูพี่สาวสวยเนาะอะไรอย่างเงี้ย Oh, your sister is prettier than you. Your sister is prettier than you. เนี่ยพี่สาวคุณน่ะดูน่ารักกว่าคุณเนาะอันนี้มันก็บ่ควรนะฉันเคยครั้งหนึ่งกิ๊กฉันขออนุญาตเล่าประสบการณ์หลายเทื่อเพราะว่าเวลาหนูสอนภาษาอังกฤษของนักเรียนในคลาสออนไลน์หนูนะคะหนูจะยกตัวอย่างให้ฟังเขาจะได้เข้าใจมากขึ้นหนูจะบอกกิ๊กหนูว่าคือเขาเป็นครอบครัวเขาทั้งตระกูลของเขาเป็นผู้ชายหมดเลยแล้วหล่อมากคุณเป็นชาติพันธุ์คู่ชาติอังกฤษที่สูงขาเรียวฮอต เป็นโมเดลเป็นนายแบบ เสร็จแล้วคราวนี้หนูก็จะบอกว่า อุ๊ย จะพยายามเลี่ยงเพราะเคยพูดพลาดพูดครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ บอกว่า เฮ้ย พี่ชายของคุณหล่อนะ แต่ไม่ได้บอกว่าหล่อกว่าคุณนะ บอกว่าพี่ชายของคุณน่ะหล่อนะ Oh, your brother is handsome. Your brother is handsome. Your brother is handsome. พี่ชายของคุณหล่ออะ พูดแค่นี้ โอ้ คุณเสียใจ อันนี้คือห้ามพูด จะหล่อกว่าสวยกว่าช่างเขา ทุกคนไม่ชอบการเปรียบเทียบใจเขาใจเรา มันเหมือนสำนวนภาษาอังกฤษที่เรียกว่า put yourself in someone else's shoes คือเอาตัวเองไปอยู่ในรองเท้าของคนอื่น นั่นแปลว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าเราถูกเปรียบเทียบว่าพี่สาวเราดูสวยกว่าเรา หรือว่าพี่ชายเราดูหน้าตาดีกว่าเราอะ เราก็ไม่ได้อยากชอบจุดนี้ถูกเปล่า ดังนั้นเรื่องนี้ห้ามพูด Your sister is prettier than you. Your sister is prettier than you. เฮ้ย ดูพี่สาวคุณดูน่ารักกว่าคุณเนาะ เฮ้ย วันนี้ดูป่วยนะเราอะ บางทีเราก็ไม่ คนเรามันก็ไม่นอนได้เปล่าวะ เออ นึกออกเปล่า เออ คนเรามันไม่ได้นอนได้เปล่าวะ อะไรเงี้ย เฮ้ย วันนี้ดูป่วยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ห้ามเลยนะคะ ถึงแม้เขาจะดูแย่แค่ไหนก็ตาม You look ill today. You look ill today. คุณดูป่วยนะวันเนี้ย อันนี้ก็ห้ามพูดนะ You look ill today. ดูป่วยนะวันเนี้ย เธอฉันพูดตรงๆ อันนี้ห้ามพูดเลย You look ill today คำว่า look คือดู ถูกเปล่า look ill คือดูป่วย วันนี้ดูป่วยนะจ๊ะเธอ อันนี้ก็ห้ามพูด You look horrible today. You look horrible today. วันนี้คุณดูแย่ๆเนาะ บางทีเราไม่ได้นอนแล้วหน้าตาเราแย่มาก หนูจะเป็นคนที่ไม่เคยพูดประโยคนี้เลยนะ แต่ว่า let them say it ให้พวกเขาพูดไป เพราะเพื่อนหนูส่วนมากอะ บางทีเขาไม่ได้นอน มันก็ชอบบอกว่า "Oh, I look horrible today. I look horrible." ให้เขาพูดเอง แล้วเราค่อยปลอบใจเขาได้ เฮ้ย ไม่ๆ มึงแค่ไม่ได้นอน เออ อันเนี้ยแค่นี้ก็ได้ No, no, not really. You didn't sleep last night. เมื่อคืนนี้คุณไม่ได้นอนนะคะ เออ แต่ว่าคราวนี้ตัวเราเองห้ามพูด You look horrible today. No, it's not allowed. ไม่ให้พูดนะคะ อันนี้ไม่แนะนำให้พูดจริงๆ อย่างหนึ่งที่ห้ามพูด แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่หนูมองว่าแบบ เออ เฮ้ย เพื่อนที่ไทยหนูชอบพูดว่ะ แบบเหมือนเวลามีคนคบกันนานๆ มากๆ แล้วประมาณว่า เมื่อไหร่จะแต่งงาน อันเนี้ยคือด้วยความที่ฝรั่งอะเขาไม่ได้ mind เหมือนเราว่า จุดจบของชีวิตคือการอยู่กับคนคนหนึ่งไปตลอดชีวิต หรือว่าการแต่งงานไปตลอดชีวิต คือที่นี่ คืออย่างเช่นเพื่อนบาง ไม่ใช่เพื่อนบางคนค่ะ แม่ของเพื่อน แต่งงานไปแล้ว 3-4 รอบ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้แปลว่าต้องมีคน อันนี้คือมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมแล้วเนาะ ดังนั้น ความรักจะสิ้นสุดแบบไหน มันไม่ใช่จบที่การแต่งงาน ถูกไหมหรือว่าคนที่แต่งงานไปแล้ว มันก็ไม่ได้สิ้นสุดว่าต้องเป็นคนคนเดียว คนนี้คือคู่ชีวิต แต่มันพูดถึงว่าเรื่องของการแต่งงานน่ะ มันไม่ใช่สิ้นสุดของทุกอย่าง ดังนั้น อันนี้ไม่แนะนำให้ถามนะคะ บางทีเขาไม่ได้มี 1 ใน 2 คนนี้อาจจะไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น หรือว่าเมื่อไหร่จะมีลูกเงี้ยไม่แนะนำเมื่อไหร่แต่งงานแล้วเมื่อไหร่จะมีลูกมันไม่ใช่สิ่งที่มันน่าถามถูกเปล่ามันคนละวัฒนธรรมนิดหนึ่งเนาะคนละวัฒนธรรมจริงๆนะคะ When are you getting married? When are you getting married? When are you getting married? คุณจะแต่งงานเมื่อไหร่ล่ะ อันนี้ไม่แนะนำจริงๆ มันไม่ใช่ที่สุดของฝรั่ง มันคนละวัฒนธรรมถูกไหมคะ มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ควร แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเพื่อนมาเยี่ยมแล้วเขาคบกันมานาน เราอาจจะแบบว่าเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นไหม ถามวิธีการอื่นไหมว่าไปเจอกันที่ไหน2คนนี้ 2คนนี้ไปเจอกันที่ไหนเหรอ How did you two meet? How did you two meet? How did you two meet? คุณ2คนไปเจอกันที่ไหน How did you two meet? คุณไปเจอกันที่ไหน ไปพบกันที่ไหน เรียกว่า เฮ้ย How long have you been together? How long have you been together? 2คนนี้คบกันมานานเท่าไรแล้วนะ อยู่ด้วยกันมานานเท่าไรแล้ว ถามแบบนี้ดีกว่า เรื่องแต่งงานไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบว่าที่สุดท้ายต้องไปแต่งงานกัน บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดก็ได้นะคะ และนี่ก็คือ seven things 7 สิ่งที่ห้ามพูดห้ามใช้เลย เวลาที่เจอฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือตอนไหนก็ตาม บางสิ่งแล้วมีวิธีการเลี่ยง ให้เขาพูดเองแล้วกันในหลายๆส่วน แล้วเราไม่ต้องไปขยี้เขานะคะ หนูว่าประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน หนูว่าคนไทยก็ไม่ได้ชอบให้ถาม บางทีมันไม่ได้อยู่กับที่ อย่างเช่นนะ เรื่องของการแต่งงาน เรื่องของการมีลูก บางทีเขาอาจจะคิดมากไปแล้ว1คนนะ แต่บางอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้อยาก ถูกเปล่า มันก็เป็นการทำให้หลาย ๆ คนเจ็บ ไม่ควรที่จะถามแล้วกันนะคะ ชอบไหม ถ้าชอบหนูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะให้หนูมีกำลังใจในการใช้สอนทุกคน แล้วก็เอาสิ่งที่หนูมีประสบการณ์มาแชร์ให้ทุกคนเรียนรู้กัน โอเคไหมคะอ่ะก่อนจากไปในวันนี้ขออนุญาตฝากแล้วกันสำหรับคนที่ฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองมานานแต่ไม่สามารถถามตอบง่ายๆได้เลย หนูมีคอร์สออนไลน์นะคะ สอนใน Facebook กลุ่มลับเฉพาะนักเรียน จะเน้นเฉพาะคนไม่มีพื้นฐานเลย เอาไม่มีพื้นฐานนะ ไม่เน้นใช้สอบ ไม่เน้นใช้ในการทำงาน แต่ใช้ในชีวิตประจำวัน เม้าท์มอยกับเพื่อน เม้าท์มอยกับครอบครัวแฟน หรือว่าไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยได้ สามารถพอเรียนจบคอร์สสามารถถามตอบง่ายๆได้นะคะ ไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ โอเคไหม ดังนั้นคอร์สนี้ 2,290 2,290 เน้นเฉพาะถามตอบง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ จาก 1,980 แต่โบนัสจะได้ก็คือเป็นอีบุ๊กรวม 900 ประโยค ใช้บ่อยส่งให้ในอีเมลได้หลังจากที่สมัคร แล้วก็จะมีโบนัสอีกอันหนึ่งก็คือไลฟ์สอนสดทุกๆวันพุธ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป แต่ว่าคลิปหลักๆนะคะ มันจะเป็นในคอร์สนะจะเป็นคลิปที่อธิบายละเอียดมาก แล้วก็จะเป็นโบนัสไลฟ์สอนสดทุกวันพุธตลอด 5 เดือน ถามได้ส่วนตัวเลยนะคะสำหรับนักเรียนของ Crispy นะใน LINE โอเคไหมคะ 2,290 แอดไลน์มาได้ที่ @crispy พิมพ์ แอดก่อนแล้วก็ตามด้วย CRISPY และอีกคอร์สนึงจะเป็นคอร์สคำศัพท์พื้นฐานใช้บ่อย อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วก็จะมาเรียนเฉพาะคำศัพท์ไม่เน้นแต่งประโยคนะจ๊ะ เฉพาะคำศัพท์กลุ่มคำศัพท์ที่แปลได้ไม่ตรงตัว ราคา 1,980 1,980 จาก 3,800 แต่ซื้อ 2 คอร์สนี้ 3,800 บาทเท่านั้น 2 คอร์สนี้นะ 3,800 บาทอยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีวิต ไม่มีหมดอายุนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ @crispy พิมพ์แอดมาก่อนแล้วก็ตามด้วย CRISPY นะจ๊ะ และนี่ก็คือ seven things you shouldn't say to anyone จริงๆนะ ไม่ควรพูดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือใครก็ตามนี่แนะนำจริงๆระวังว่าจะมีประโยชน์ ชอบไหม ถ้าชอบหนูขอหัวใจรัวๆให้หนูเป็นกำลังใจให้หนูทีได้ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจแล้วกัน หนูมีกำลังใจทุกครั้งเลย แล้วก็ทุกครั้งคือมีคนคอมเมนต์ มีคนไลค์ มีคนแชร์ แล้วหนูชอบเข้าไปดูนะ ใครแชร์หนูแล้ว อุ๊ย เขาพูดอะไรกันบ้างวะ อะไรเงี้ย ดีใจจังเลยที่ชอบ ไม่คิดว่าคอนเทนต์บางคอนเทนต์จะมีประโยชน์มากขนาดที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคน อาจจะทำให้ทุกคนกลับมามองภาษาอังกฤษในอีกแบบหนึ่งที่ดีขึ้น หนูก็กราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ Alright guys, I will see you again next time. Thank you for watching. Love you guys so much. ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่ติดตาม Bye bye. Love you.